3
เฮ้ยแก ฉันไม่ถูกรางวัลสักใบเลยอ่ะงวดเนี้ย
ฉันบอกแกแล้วไง แกไม่ฟังฉันเองอะ
แล้วงวดนี้แกซื้อหมดไปกี่บาทเนี่ย
เฉพาะลอตเตอรี่ฉันก็ซื้อหมดไป4,000น่ะแก
เดี๋ยวนะ จะพอลอตเตอรี่ นี่แกเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นด้วยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยมันจะไปถูกทุกใบได้ยังไงอะแก มันก็คงมีสักใบแหละที่ต้องถูกอะแกนี่ขยัน shot feel ฉันจริงๆเลยนะ ไม่คุยกับแกแล้วดูหวยดีกว่า พวกแกอย่าดุฉันเลยนะ แต่ว่าวันเนี้ยฉันขอยืมเงินพวกแกอีกคนละ2,000ได้ไหม
นี่แกจะยืมเงินฉันอีกแล้วเหรอ งวดที่แล้วอ่ะ แกยังไม่คืนฉันเลยนะ
นะนะนะ แต่ว่างวดหน้าฉันมั่นใจเลยว่าฉันน่ะถูกแน่นอน
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เลขที่ออก
เฮ้ยแก
เฮ้ย
ฉันถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
จริงเหรอ
สองตัว
เออ เฮ้ย เฮ้ยแกดูฟังแกฟังดิ แกฟังดิ
เออจริงด้วยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยววันนี้ไปฉลองกันเถอะ ฉันเลี้ยงเอง
คำนี้แหละที่ฉันต้องการ
ฉันขอเลือกร้านนะฉันจะกินให้แกหมดตัวไปเลย
พวกแกดูดิ งวดนี้นะ ฉันซื้อลอตเตอรี่มาตั้ง5ใบกับอีก3ชุดแน่ ฉันว่างวดเนี้ยเราต้องถูกมากกว่าอันก่อนแน่ๆเลย
อืม
เกดมันไม่เยอะไปหน่อยเหรอ
อืม ฉันว่าก็ไม่เยอะนะแก เพราะว่างวดที่แล้วฉันก็ถูก งวดเนี้ยฉันถูกชัวร์เลย
แกมั่นใจได้ไงว่าจะถูกหมดอ่ะ
โอ้ยมันจะไปถูกทุกใบได้ยังไงอะแก มันก็คงมีสักใบแหละที่ต้องถูกอะแกนี่ขยัน shot feel ฉันจริงๆเลยนะ ไม่คุยกับแกแล้วดูหวยดีกว่า
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 มีนาคม 2566 เลขที่ออก 025 873 025 873
เฮ้ยแก ฉันไม่ถูกรางวัลสักใบเลยอะงวดเนี้ย
ฉันบอกแกแล้วไง แกไม่ฟังฉันเองอ่ะ
แล้วงวดนี้แกซื้อหมดไปกี่บาทเนี่ย
ฉันซื้อหมดไปตั้ง1,000 กว่าบาทแน่
ฉันว่ามันเยอะไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกแก งวดเนี้ยถือว่าฟาดเคราะห์งวดหน้ายังไงฉันก็ถูก
ยังไม่เลิกมั่นใจอีกนะ
โอ้ยงวดหน้าฉันถูกแน่นอนว่าแต่วันเนี้ยฉันขอยืมตังค์พวกแกไปซื้อหวยงวดหน้าหน่อยได้ไหม
โอ้ยแกยังไม่เขียนอีกเหรอ
แล้วแกจะเอาเงินกี่บาทอ่ะ
ขอสัก1,000ได้ไหมแกเดี๋ยวนอกนั้นฉันออกเอง
ซื้อน้อยๆหน่อยแก
เฮ้ยแก งวดนี้ฉันไม่ถูกสักใบเลยอ่ะงวดที่แล้วฉันก็ไม่ถูก
ฉันเตือนแกไปหลายครั้งแล้วไง แกก็ไม่เคยฟังฉันเลยอะงวดนี้เสียไปเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ต้องมาเงียบเลยนะสรุปแกซื้อหมดไปเท่าไหร่
อืม งวดเนี้ยฉันซื้อหมดไปประมาณ2,000นะแก
ฮะ
ฮะ2,000 เลยเหรอ
2,000 เลยเหรอ
อืมก็ไม่เป็นไรหรอกแกงวดเนี้ยถือว่าฟาดเคราะห์เหมือนงวดที่แล้วไง เดี๋ยวงวดหน้าฉันก็ถูกอ่ะเชื่อดิ
นี่แกยังจะหวังลมๆแรงๆอีกเหรอ
นั่นดิแกเริ่มซื้อหวยมากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะ
พวกแกอย่าดุฉันเลยนะ แต่ว่าวันเนี้ยฉันขอยืมเงินพวกแกอีกคนละ2,000ได้ไหม
นี่แกจะยืมเงินฉันอีกแล้วเหรอ งวดที่แล้วอ่ะแกยังไม่คืนฉันเลยนะ
นะนะนะแต่ว่างวดหน้าฉันมั่นใจเลยว่าฉันน่ะถูกแน่นอน
ครั้งสุดท้ายแล้วนะงวดหน้าคืนเงินพวกฉันด้วย
ได้เลยแกรับรองงวดหน้านะฉันมีเงินคืนพวกแกแน่นอน
เกดแกทำอะไรอยู่อะ
ฉันกำลังนั่งตรวจลอตเตอรี่อยู่อะแกพอดีเมื่อวานฉันฟังไม่ทันเขาประกาศอะก็เลยมานั่งตรวจตอนนี้ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอะไม่ถูกสักใบเลย
ครั้งนี้แกซื้อหมดไปอีกกี่บาทแล้วเนี่ยทำไมมันเยอะจัง
เฉพาะลอตเตอรี่ฉันก็ซื้อหมดไป4,000นะแก
เดี๋ยวนะ เฉพาะลอตเตอรี่นี่แกเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ฉันซื้อหวยใต้ดินไปด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ถูกเหมือนกัน รวมๆแล้วก็ประมาณ5,000นะแก
ฮะยายเกด
นี่แกเล่นหวยจนเกินตัวไปแล้วนะเนี่ย
แกไม่ควรหวังรวยทางลัดแบบนี้นะการเล่นหวยมันก็คือการพนันอย่างหนึ่ง
ก็ฉันคิดว่ามันจะถูกเหมือนตอนแรกที่ฉันซื้อนี่
แกหวังพึ่งการเสี่ยงดวงมากเกินไปนะเกดถ้าแกเอาเงินไปทำอย่างอื่นนะมันจะดีกว่านี้
ใช่ ฉันเห็นด้วยกับมีน แล้วการที่แกยืมเงินพวกฉันไปซื้อหวยอะทำแบบนั้นก็ไม่ถูก และทำให้ตัวแกเดือดร้อนเองด้วย
แกอย่ามั่นใจอะไรเกินไปและอย่าทุ่มเทกับสิ่งที่เป็นการพนันจนทำให้แกหมดตัวแบบนี้เลยนะ
ฉันขอบคุณพวกแกมากนะที่คอยเตือนฉัน ส่วนเงินที่ฉันยืมพวกแกไปอ่ะ เดี๋ยวฉันไปทำงานแล้วก็มาคืนพวกแกนะ
ฉันดีใจนะที่แกคิดได้ แต่ถ้าคราวหน้าแกซื้ออะก็เลือกเลขดีๆแล้วกัน
ชีวิตจะดี สังคมจะดีเริ่มที่ตัวเธอ เปลี่ยนแปลงได้เสมอ หากว่าเธอรู้ตัวว่าผิด